สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่จ่าทุกท่านนะครับ มื้อนี้นะครับพี่จ่านะครับพาพี่น้องมาเบิ่งงัวใหญ่ๆพี่น้องงัวอ้วนๆใหญ่ๆหนาๆครับ อยู่คอกงัวของอ้ายตึงครับอยู่บ้านนาหว้าตำบลนาหว้าอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญครับ งัวตัวนี้พี่น้อง หนาหลายพี่น้องครับอ้วนตับงัวนี้ครับท้องหกเดือนครับอีกเก้ามือครับ ผสมพอพันธุ์ใหญ่มากพี่น้องนะครับนี่ครับ ประกันท้องครับตัวท้องให้เรียบร้อยงัวตัวนี้ครับ เป็นงัวสีดำแดงสีบักตาลสุกพี่น้อง นะครับ ตัวนี้ ใหญ่ๆสิครับอ้ายเพิ่นเปิดไว้ หกหมื่นเก้าพันพี่น้องครับ เปิดไว้หกหมื่นเก้าพันต่อรองเลยครับกับไอ้ตึงครับ ไก่ๆอ้ายเพิ่นมีรถรับส่งพี่น้องนะครับ งัวตัวนี้พี่น้องครับเคยมีลูกแล้วสองโตนะครับ โตที่สามในท้องนะครับ ตอนนี้ครับเพิ่นผสมตัวนี้มากครับผสมมิสเตอร์ เค เอฟ หกแปด ครับ มีใบมีหลอดพี่น้องปากกันทองนะครับ ตัวทองให้เรียบร้อยแล้วงวดตัวนี้ครับ นี่ครับวันที่ผสมครับแปดสิงหาหกสี่ครับกำหนดคลอดสิบแปดพฤษภาคมหกห้า นะครับ เจ้ากาเลตพี่น้องครับมีใบมีหลอดครบครับ อุ้ยสมพอพันธุ์ใหญ่มากพี่น้องนะครับสมพอพันธุ์ใหญ่มาก ท้ายสูงร้อยสามสิบห้าบวกลบครับ ท้ายสูงร้อยสามสิบห้าบวกลบงวดตัวนี้ ได้อ้วนได้หนาได้ลึกพี่น้อง สีดำแดงครับสีบักตาลสุก พูนครับพี่น้องเมืองทองเพิ่น ลึกบ่ครับ อุ้ยพี่น้องอ้วนไหลนะครับนิสัยดีครับอยู่กับอ้ายตึงเพิ่นเพิ่นลูบงัวอยู่นะครับ ขาถกขาถอนบ่มีส่วงสุดส่วงจมบ่มีครับอ้ายเพิ่นประกันให้คือเก่านะครับ อ้ายมันเปิดไว้หกหมื่นเก้าพันพี่น้องครับ ตัวนี้มันได้ความหนาพี่น้องได้ความอ้วน นะเพิ่นผสมพอพันธุ์ใหญ่มานำนะครับ เอานะครับผู้ใดสนใจกะ โทรมาหาอ้ายเพิ่นครับอ่ะเบิ่งครับอ้ายเพิ่นมึง เบิ่งถ่ายบัตรนี่ครับ ปูนกลมอำล่ำพี่น้อง ถ่ายหนาๆเลยนะครับ เงาหางไงครับ เบื้องหลังพี่น้องความอ้วนความหนาเพิ่น นะเพศสีดำครับมีแดงข้างล่างน้อยนึงนะครับ พ่วงหางงามครับสีดำครับ นมสีเต่านะครับมีติ่งหนึ่งฝั่งขวาพี่น้องนะครับอ่ะจูงย่างโชว์ได้ ออกแดดในบัดนี้ พูดครับพี่น้องครับเบิ่งทายยางครับ อ้วนหลาย <laughs> อุ้ยพี่น้องครับโคนใหญ่ๆสิครับ งัวที่ให้ลูกงามพี่น้องนะครับ อ้ายเพิ่นเปิดไว้ หกหมื่นเก้าพันครับตัวนี้ครับพี่น้องใหญ่ๆครับ งัวตัวนี้ได้หนาได้ลึกนะครับ ลำโตยาวนะครับ ที่สำคัญเพิ่นสมพ่อพันธุ์ใหญ่มานำนะครับ มิสเตอร์ เค เอฟ หกแปด ครับมีใบมีหลอดครบพี่น้อง ตัวทองเรียบร้อยครับประกันทองงัวตัวนี้ครับ งัวลูกสามในท้องนะครับเบื้องหน้าตาครับ อ่ะจมูกสีดำเข้มนะครับ บ่ฉีกบ่แหวงพี่น้องนะครับ ต่างเอิกเผาใหญ่ๆครับน้ำลาง นะครับนมสีเต้านะครับ ฝั่งขวามีติงติงหนึ่งพี่น้องนะครับ กีบเล็บงาม อุ้ยอ้วนหลายพี่น้องนะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาไอ้ตึงครับมาต่อรองราคาเบิ้งพี่น้อง งัวทองหกเดือนกับอีกเก้ามือครับ ผสมพ่อพันธุ์ใหญ่มานำพี่น้องครับตัวนี้ นะครับบรรยากาศช่วงเที่ยงครับแต่ว่ากะทางไทยอำนาจ กะครึ้มนะครับเหมือนฝนจะตกเลย ผู้ใดมักสีนี่พี่น้องครับ อ้วนไหล เอิกเผาใหญ่ๆเลย นะครับงอนิสัยดีพี่น้องนะครับนิสัยดี หกหมื่นเก้าพันครับพี่น้องครับ ต่อรองได้กับไอ้ตึงครับ ผู้ใดชื่นชอบใหญ่ๆนะนะครับอ่ะ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาอ้ายไว้นะครับเด้อฝุ่นพ่อพันธุ์เพิ่นออกแดดให้งามพี่น้อง ทองหกเดือนกับอีกเก้ามือครับ ผสมมิเตอร์ เค เอฟ หกแปด มานะครับมีใบมีหลอดครับ ทองหกเดือนประกันทองครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาไอ้ตึงนะครับเด้ออยู่หลังงัวพี่น้องนิสัยดีครับ ผสมพ่อพันธุ์ใหญ่มากครับประกันทองประกันตำหนินะครับ ขาถกขาถอนส่วงสุดส่วงจมนะครับ งามพี่น้องครับงัวได้อ้วนได้หนาได้ลึกครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาต่อรองราคากับไอ้เพิ่นครับ สำหรับคลิปนี้นะครับพี่จ้า ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม
ท้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ